โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกับ Minecraft Ben 10 Series ตอนที่ 2 แล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตอนแรกที่ผมลงไปเนี่ยมันสนุกหรือเปล่านะครับ เป็นยังไงบ้างตอนแรกสนุกไหมก็ไม่รู้ว่าจะทำถูกใจหลายๆคนหรือเปล่านะครับ ก็จะพยายามทำให้สนุกที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ โอเคมาเดี๋ยวในคลิปนี้เราก็มาต่อจากตอนที่แล้วกันเลยแล้วกันนะครับแล้วก็มีคุณผู้ชมนะครับ หลายๆคนนะครับ ผมคอมเมนต์บอกว่าไอเนี่ยเขาเรียกอะไรไอเข็มทิศเนี่ยมันสามารถที่จะบอกทางได้นะครับ เวลามันมีภารกิจมาให้เราทำใช่ไหมก็ให้เราไปตามทางเข็มทิศใช่ไหมเราจะเจอแบบเป้าหมายได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ขอบคุณข้อมูลจากทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับสำหรับไอเรื่องเข็มทิศเนี่ยนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราไปเริ่มทำภารกิจกันเลยนะครับอันนี้เขาบอกว่าให้เรานะครับ ผมกลับไปที่ แลบนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็น Extra Red นะครับ แล้วเราก็จะกลับไปที่แลบกันนะครับ โอเค ซึ่งแลบเอ้ยเจอเควินอีกแล้ว ยังไงคือผมต้องสู้กับเควินอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ยังไงเอ่ย ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะพูดนะครับพูดคุยสนทนากับตัวเราอยู่นะฮะ ผมต้องสู้ใช่ไหม สู้กับเควินด้วยนะครับอุ้ยมันเป็นตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวแล้วผมอะไรไปสู้เดี๋ยวผมเป็น Extra Red เดี๋ยว ฮึบ แป๊บนึงนะเอาตัวนี้ไปสู้เหรอผมขอเปลี่ยนร่างก่อนได้ปะ แป๊บนึง ความมาดี มาเควินเลวิน เจ้าเควิน เฮ้ยทำไมผมไม่แปลงร่างเป็น Diamond Head Diamond Head กลับวะผมจะได้แบบสู้ได้นะครับ ลิ้นพันเฉยเลยนะไม่ได้มาอัดคลิปซีรีส์เบนเทนแป๊บเดียวก็ลิ้นพันเลย มาดิ แกนะมันอ่อนปวกเปียกรู้ตัวเปล่า ไม่แน่มาที่มาดี ปึ๊บ โอ้โหมันจะตายแล้วนะ เรียบร้อย ได้แค่นี้เหรอ นะยังไง มันก็บ่นต่อนะฮะ ผมแปลไม่ถูกนะครับเราก็ไม่ต้องไปอ่านมันนะ ได้ DNA Alien มาแล้วนะครับได้ฮิวมังกาซอฮิวมังกาซอผม unlock แล้วเรียบร้อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะ ต้องไปหาแลบนะ Accelerate ไป แล้วเดี๋ยวนะเอ้าเดี๋ยวมาให้ผมทำอะไรเนี่ย ฮะ Head to the source คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ผมไม่เข้าใจความหมายเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบแปลแป๊บนึงนะฮะ Head to the source นี่คือ อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ให้เราไปตามหาอะไรเอ่ย มุ่งหน้าไปยังแหล่งที่มา แหล่งที่มาคืออะไรอะ มุ่งหน้าไปยังแหล่งที่มา โอเค แล้วก็ กลับไปนะครับ น่าจะจุดตรงที่เรามาหรือเปล่า ใช่ไหม เรามาจากตรงไหนเราก็ต้องกลับไปตรงนั้นหรือเปล่า น่าจะใช่นะ ผมลองแบบ กลับไปตรงจุดที่เราเริ่มต้นจุดที่เรามานะฮะ เพราะแต่ทางกลับมันไปทางไหนเนี่ย โอเคเราวิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็น่าจะเจอเองนะ โอเควิ่งไปครับ หาทางนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าเกิดผมหาไม่เจอเนี่ยเดี๋ยวผมตัดคลิปให้มันสั้นๆให้นะ แต่ตอนนี้ขอแบบวิ่งหาก่อน ว่าจุดที่เราเริ่มมาเนี่ยมันคือจุดไหน นะ เพราะว่าไอ้เข็มทิศเนี่ยมันก็มามาหายๆอ่ะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตหาสักครู่หนึ่งนะครับ คือมันแบบเป็น <laughs> ภารกิจอะไรเนี่ย มันหายากแท้ ผมรู้ว่ามันน่าจะอยู่ในหอคอยหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ คือไอ้เข็มทิศมันบอกว่าอยู่แถวเนี้ย เอาเข็มทิศผมไม่ขึ้นอีก คือตอนผมวิ่งไปมันก็วิ่งตามเข็มทิศนะ มันก็บอก เอ้ย นี่ปะเนี่ย ไอ้รูนี้ปะ เอ้ย เดี๋ยวรูนี้มันต้องใช้ตัวอะไรตีเข้าไปวะ เกี่ยวกับภารกิจไหมเดี๋ยวผมขอ ลองก่อน มันต้องใช้ตัวอะไรเข้าไปอะ แรดปะ เกี่ยวไหมถ้ามันมีอะไรอยู่ข้างในอยู่ไม่รู้อะ เอาแรดไม่ได้อะฮิมังกะซอหรือเปล่า ตัวใหม่ที่เพิ่งได้มาเนี่ย แล้วแบบผมวิ่งหานานมาก ขอให้มันเป็นแบบว่า quest หรือว่าภารกิจอันนี้เถอะนะ ผมวิ่งหานานมาก ได้ไหม อ๋อแล้วมันต้องเอา ตัวอะไรเข้าแล้วเนี่ย โฟอาร์มเหรอ เฮ้ยเลย ปึ๊บ มันต้องเอาตัวอะไรเข้าเนี่ยทุกคน เดี๋ยว โฟอาร์มก็ไม่ได้อ่ะ มันต้องตัวอะไรเนี่ย แคนนอนโบเหรอ ใช่ไหม พุ่งเข้าไปอะไรเงี้ย ต้องลองดู นี่ไงแคนนอนโบจริงๆด้วย เอาไม่ใช่ทุกคนมันเป็นไอ้นี่ <laughs> โทเค็น โอ้ยว่าผมก็วิ่งหาแทบตาย สรุปคือมันเป็นโทเค็น ไม่เกี่ยวกับ quest นี้นะฮะ โอ้จบเลย โอเค เราคงต้องหาต่อไป ผมก็นึกว่าเป็น quest นั่นน่ะ เห็นมันอยู่ในแบบหินอะไรเงี้ย โอเค ผมขออนุญาตแบบวิ่งหาต่อแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าสรุปอยู่ตรงไหนกันแน่เนี่ย ตายแล้วจะเจอไหมเนี่ยวันเนี้ย คือตอนนี้ผมสงสัยอยู่อีกจุดหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับ quest นี้ก็คือตรงเนี้ย ผมยังไม่ได้ไปแต่ผมคิดว่าน่าจะใช่หรือเปล่าเนี่ย ไอ้สีม่วงๆเนี่ยคือตอนแรกอะผมวิ่งมาแล้วรอบหนึ่งแต่ผมไม่ได้เอะใจแล้วแบบผมวิ่งกลับมาทีรู้สึกว่ามันแปลกๆเพราะว่ามันมีทางเดินลงไปด้วยอะ ใช่ไหมเพราะว่าเข็มทิศมันก็บอกว่ามันอยู่แถวเนี้ยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมก็ตอนแรกอะผมคิดว่าไอ้ที่ผมไปทุบออกอะมันจะเป็น quest เป็นภารกิจอันนี้นะ แต่ว่าเนี่ยเห็นไหมคือเข็มทิศมันบอกว่ามาแถวเนี้ย ใช่ไหม อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมสงสัยนะใช่ไหมไอ้สีม่วงๆเนี่ย ก็ภาวนาว่ามันจะใช่นะ ใช่ไหม เรียบร้อยในที่สุดก็เจอ โอ้โหแบบวิ่งหานานมาก เรามาเจอเจ้าเฮกนะครับ เหมือนจะพูดคุยกันอีกแล้วนะฮะ สำหรับเจ้าเฮกนะ เราก็รอนะครับผมคิดว่าเราจะต้องไปต่อสู้กับเจ้าตัวนี้เหมือนเดิมนะฮะ เจ้าเฮก เจ้าพ่อมดนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาพูดว่าอะไรนะครับเราแปลไม่ออกนะ เราก็นั่งดูเฉยๆก็พอนะครับ อ่ะยังไง พูดเยอะแล้วนะเราเนี่ยแบบอยากชกแล้วอยากสู้อยากใส่หน้าละตอนเนี้ย อ่ะพูดเข้าไปพูดเข้าไป มันอาจจะได้สู้อะครับก็รออยู่อะครับ อ่ะพูดเสร็จหรือยัง คุยกันเสร็จหรือยัง อ่ะ รอต่อไปนะครับ ให้แปลงเป็น Cannon Bow นะครับ ใช้ Omnitrix แล้วก็แปลงเป็น Cannon Bow แล้วก็อะไรอ่ะ Break the wall the wall คืออะไรอ่ะ อ๋อเขาบอกว่าให้เราทำลายกำแพงนะ โอ้โห อะไรเนี่ยแล้วผมจะต้องทำลายกำแพงอันไหน ทุกคน แบบมันใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้แล้วผมจะรู้ไม่ได้ว่ากำแพงที่ผมจะต้องทำลายเนี่ยคืออันไหน โอเคค่ะเดี๋ยวเราหากำแพงก่อนนะครับ ทำลายกำแพง นี่ไง กำแพงนี้ใช่ไหม นี่ไงนี่ไงเจอแล้วนะครับ ผมก็นึกว่าแบบจะเป็นแบบกำแพงใหญ่ๆนะ อะไรเนี่ยกำจัดเจ้าโกเลมเหรอแล้วก็ พังไอ้นี่ต่อนะครับ กำแพง อู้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  แรงจัง เดี๋ยวแล้วผมจะเอาอะไรไปสู้ได้เนี่ย คือล่างก่อนได้ไหมมันต้องมีตัวที่แบบว่าสู้ได้ โหอาร์มหน่อยละกันมา เอาเดี๋ยวคว้าง เอาทำไมมันไม่คว้างหินที่ผมเนี่ย อ้าวทำไมมันถืออย่างนั้นน่ะ บั๊กปะเนี่ย โอเคได้ มานี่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 เรียบร้อย หมดยังอะโกเลมมันยังขึ้นว่าให้เราแบบว่ากำจัดโกเลมอยู่เลยอะ นี่ไง ทางกำแพง แคนนอนโบ ปึ๊บ มีเสียงละ ปึ๊บ ปึ๊บ ดันเข้าไป โอเค นั่นไงยังมีกำแพงอยู่ข้างหน้านะครับ ดันเข้าไป เข้าไปปึ๊บโอเค นี่ไงโกเลม คือมัน ต้องสลับร่างไหมเนี่ยผมขี้เกียจสลับไปมา โอเคแคนนอนโบเฉยๆก็ได้นะครับมันไม่ได้ตีแรงอะไรขนาดนั้นนะสำหรับเจ้าตัวโกเลม ไม่โดน โอเค แล้วก็พุ่งเข้าไป รอคูลดาวน์นะครับ ปึ๊บโอเค นั่นไงยังมีกำแพงข้างหน้าอีก โอเค โกเลม ไป ยังไม่หมดนะโกเลมนะยังมีอีก มาดีมาดีครับโอเค แล้วก็กำแพง พังเข้าไป รอนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับภารกิจผ่านสักที นะคะนี้ อะไรอีก ฮะให้เราพังอะไรเนี่ย คริสตัลของเฮกเหรอ คริสตัล ไม่อยากสู้แล้วนะครับเราไปแบบตรงดิ่งหาภารกิจเลยดีกว่านะ นี่ไงใช่ไหม คล้ายๆกับไอ้นั่นน่ะของตัว มังกรอ่ะ ที่เราต้องไปแบบทำลายอ่ะที่มันจะฟื้นฟูเลือดให้มังกรอะไรเงี้ยคล้ายๆกัน เราต้องทำลายให้หมดเลยนะครับ ปึ๊บ เอ้ยไม่โดน ถ้าเกิดเราทำลายหมดมันจะเกิดอะไรขึ้นนะอยากรู้จัง ปึ๊บอ่ะเรียบร้อย ยังไง สู้กับเฮกแล้วนะครับมานี่แหละสิ่งที่ผมรอคอยมานานแล้ว หลังจากที่แบบว่าเสียเวลาในการทำภารกิจทำ quest นะครับ ขอประเดิมตัวใหม่เลยละกันฮิวมังกัสซอมา ฮึบ เอามันสู้ยังไงนะ เดี๋ยว เอามันบอกให้โจมตีเฮก เอาต้องโจมตียังไงครับผมก็นึกว่าเข้าไปโจมตีได้เลย เดี๋ยว เอาตีไม่ได้เหรอ เอาเดี๋ยวนะทุกคน เอา อย่าบอกว่าแคนนอนโบโจมตีไม่ได้ เอ้ยไม่ใช่แคนนอนโบฮิวมังกาซอ ผมต้องต่อตัวอะไรไปสู้เนี่ย หรือว่าต้องเป็นแคนนอนโบอยู่แล้วห้ามเปลี่ยนอะไรเงี้ย ไหนเดี๋ยวลองดูนะครับ เผื่อมันอาจจะได้ อ๋อนี่ไง ต้องเอาแคนนอนโบไปสู้นะ แค่นี้เหรอ ถามจริงนี่คือสิ่งที่ผมรอใช่ไหม คือพุ่มใส่แค่นี้คือ จบเลย เฮกมันแบบ เนี่ย เดี่ยงเดี่ยงแล้ว แค่นี้นะ โอ้โห อุตส่าห์ว่าแบบจะได้สู้สนุกสนุกกว่านี้นะครับ Shock Rock Unlock นะครับ จบเลยนะฮะ <laughs> ตายไวไปไหมคุณพี่ คราวนี้ก็ต้องทำอะไรอีก เหมือนปู่แม็กกับแอสมัจะติดต่อเรามานะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องรอนะครับ เดี๋ยวมันน่าจะมี quest ขึ้นมาให้ทำนะครับ หวังว่าจะแบบเป็น quest ที่มันได้ต่อสู้เลยนะ หวังว่าคงไม่ใช่แบบ quest ที่มานั่งตามหาอะไรอย่างนี้อีกนะ นี่ไงใช่ไหม ให้เรากลับเข้าไปในเมือง กลับเข้าไปในเมือง โอ้โห ผมจะต้องออกจากที่นี่เพื่อไปเข้าในเมืองใช่ไหม โอเคทุกคน ในเมืองก็ในเมืองนะครับ ผมจะต้องวิ่งกลับไปตรงไหนของในเมืองเนี่ย เอาเป็นเอ็กซ์ลาเลยแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตแบบวิ่งไปสักครู่นึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมตัดคลิปให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตแบบหาที่กลับก่อน นะครับ ทุกคนครับ ต้องขอบอกเลยนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยแบบผมเนี่ยวิ่งรอบแมปรอบเมืองแล้วคือ ยังไม่มีวี่แววว่าผมจะเจอภารกิจที่ผมกำลังตามหาอยู่เลยนะครับ คือไม่รู้ ใช่ไหม อันนี้ใช่ภารกิจที่ผมกำลังตามหาใช่ไหม ให้มันใช่เถอะนะ ใช่ไหม โอเค ในที่สุดก็หาเจอสักทีนะครับ ภารกิจนี้ ต้องวิ่งหานานมากนะครับ ไอเด็กนี้นี่คือคุ้นๆ มันชื่ออะไรแล้วนะ มันชื่ออะไรอะทุกคนมันอ่านว่าอะไรอะ บิลลี่บิลลอนเหรอ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้คือ มันให้เราแบบ รอนะครับ มันกำลังคุย กับเราอยู่ ฮะเดี๋ยวให้แปลงร่างเหรอ ให้แปลงร่างไอตัวใหม่ที่ผมได้มาใช่ไหมไอตัวช็อกร็อกอะ ปุ๊บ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  ช็อกร็อกนี่ตัวไหนเนี่ย ตัวนี้ปะ มา ช็อกร็อกนะครับ เดี๋ยวคลายพวกนี้ก่อน มาสิมาสิ เดี๋ยวนะพลังมาใช้ยังไงเนี่ย นี่ เข้ามาดิเข้ามาเลย ผมไม่รู้มันใช้ยังไงบ้างเนี่ยผมกดมั่วๆเอานะเนี่ย ใช้ โอ้ตายยากเหมือนกันนะเนี่ย พังแล้วพังแล้วโอเค แล้วคราวนี้คือยังไงเอ้า ผมต้องหยุดระเบิดเหรอ ผมต้องทำยังไงอ่ะอ๋อนี่ไง แล้วก็ค่ายพวกนี้ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยว ผมไม่แน่ใจอ่ะ คือยังไง ให้ผมค่ายพวกนี้ก่อนเหรอ หรือต้องขึ้นไปข้างบน ไม่น่าใช่นะทุกคน นี่อะไรเนี่ย เดี๋ยว คือยังไงเนี่ยผมไม่เข้าใจเลยอะ ฆ่าพวกนี้ไหมไม่น่าใช่ แป๊บหนึ่งนะครับสักครู่หนึ่งนะผมงงภารกิจนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคทุกคนผมไปหาข้อมูลมาอีกทีนึงแล้วจริงๆเนี่ยแมปไม่ได้บั๊กหรือว่าเราทำผิดอะไรแต่อย่างใดนะคือไอ้ตรงเนี้ยมันเสร็จแล้วนะครับภารกิจตรงเนี้ยคือภารกิจต่อไปก็คือให้เราเนี่ยไปหาแผงวงจรที่อื่นนะฮะ ดีนะไปหาข้อมูลมาไว้ก่อนนะครับไม่นั้นก็ผมก็จะยืนตีอยู่อย่างนั้นแหละฮะ ก็บอกเลยว่าคงไม่เสร็จนะครับนะ มันต้องไปหาวงจรที่อื่นนะครับแผงวงจรที่อื่นนะครับมันจะอยู่ในแมปนี่แหละ นะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งหาก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ ทุกคนตอนนี้เหมือนผมจะเจอแล้วนะครับนี่ไง โอเคภารกิจนี้ไม่ยากมากนะครับมันอยู่แถวนี้เนาะ เราไม่ต้องไปหาไหนไกลนะครับ โอเคแปลงร่างเป็นแรดนะครับแล้วเราก็ ขึ้นไป โอเคยังดีที่แบบว่ามันอยู่ใกล้ๆนะครับ ไม่งั้นนี่คือแบบได้หานะพอได้หาโอเคเดี๋ยวคลายพวกหุ่นพวกนี้ก่อน ลงไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ถึกเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ทางยังเนี่ยโอเคจากนั้นเราก็แปลงเป็นไอตัวช็อกร็อกเหมือนเดิมนะฮะ ปึ๊บจากนั้นก็พังแผงวงจรนะครับ นี่ไง เสร็จไปละอันนึง นะครับ ปุ่มอะไรเนี่ย ฮะ ของแรดไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บโอเคปึ๊บ ไม่ใช่ ไปเดี๋ยวเราไปหาอีกอันนึงนะครับผมได้ยินเสียงอยู่แถวๆนี้น่าจะอยู่แถวนี่ไง โอเคโชคดีที่แบบแผงวงจรมันอยู่ใกล้ๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ออกไป ออกไปไกลๆนะเว้ย ทำไมผมไม่เอาโฟอาร์มมาอ๋อมันต้องแปลงร่างเป็นแรดเนาะเอ้ยไม่ใช่ดิ ที่จริงมันเป็นโฟอาร์มได้นะเพราะว่าตอนที่ผมขึ้นมาอีกชั้นนึงนี่คือมันไม่มีที่ให้ปีนละแต่ว่าชั้นแรกเราต้องแปลงร่างเป็นแรดนะครับ โอเคพังหมดแล้วเนาะ โอเคเอ้าอหย่างเนี่ย ออกไปโอเค แล้วก็ช็อคร็อก ปึ๊บ ก็พังแผงวงจร ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ โอ้กว่าจะผ่านภารกิจนะครับ ผมที่แบบหลงผิดหลงถูกเยอะเลยนะครับนะ นี่แหละนะครับผมน้อนๆอย่าลืมแบบว่าอ่านอังกฤษกันเยอะๆนะครับผมนะจะได้ไม่โง่เหมือนพี่นะ <laughs> คือบางทีผมอ่านออกด้วยแต่ผมแปลไม่ออกไง นะครับ โอเค ตอนนี้คือแบบว่าดูเหมือนจะงองแงนะไอเด็กเนี่ย นะฮะโอเคตอนนี้เราก็รอนะครับนี่ไง ให้เราไปเก็บ DNA นะครับ DNA โอเคมาตัวอะไรจะปลดล็อกเอ่ย ปึ๊บได้ Diamond Head นะครับผมนะปลดล็อกมานะครับผมอ่ะหายไปแล้วนะฮะพวกนี้ โอเคแล้วภารกิจต่อไปของเราคือนั่นไงปูแม็ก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  โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวใน part นี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ part หน้าเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็เจอปู่แม็กแล้วนะครับปู่แม็กออกมาแล้วนะครับก็คิดว่าน่าจะเริ่มไปตามหาเกวนกับเบนอะไรอย่างนี้แล้วนะครับก็เป็นว่าเดี๋ยวรอติดตาม part ต่อไปนะครับหรือว่าตอนที่3นะครับผมนะก็คลิปนี้นะครับผมสนุกไม่สนุกยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยละกันนะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่แวะกันเข้ามารับชมรับฟังนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคยังไงก็ไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล้วครับผมบ๊ายบาย